อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โจ้สวัสดีครับพี่ตัน
เร็วจริง
วันนี้มีงานอะไรพี่
วันนี้ไม่มีงานเลยครับ วันนี้วันนี้
อ่ะ
ตอนนี้
วันนี้มีงานแฟชั่นพี่ไหม
ใช่งานแฟชั่น แต่ตอนนี้ระหว่างรอที่จะเข้างาน
อืม
ผมก็นั่งเบื่อตรงนี้
อ๋อฮะ
แล้วก็เขียนอะไรเล่น
อ๋อโห
งานงาน
มีคนจองหรือยังอันนี้เนี่ย
ยังเลยเนี่ย
<laughs>
เขาห้ามพับอยู่ด้วย
งานเท่ๆนะ
อ๋อ
งานเท่ๆ
อืม
แล้วคนนี้ในแบบหรือว่าคนนี้ในแบบหรือว่าเนี่ย
ต้องอยู่บน
คนนี้ไม่
ยังยัง
คนนี้ไม่มานี่ไม่ได้เหรอ
อ่า วันนี้เขามีธีมยังไงบ้างนะพี่แบบว่าเอางานพี่ไปทำงานยังไง
ก็ มี ใช่เอางานเราไปใส่ในเสื้อผ้าไง
ครับ
ซึ่งอ้อยเขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อยู่แล้ว แล้วเราก็
อืม
เอางานของเรา คือเขาอยากได้งานของเราลงในเสื้อผ้าของเขา
อืม ครับ อืม
ด้วยด้วยความคิดที่ว่าจะเอางานศิลปะ ไปผสมผสานกับเสื้อผ้าให้มากยิ่งขึ้นให้แสดงออกถึงความเป็นศิลปะมากมากกว่าปกติหน่อยอะไรประมาณนั้นอ่า
อืม ฮะ อืม ครับ อืม ฮะฮะ
ก็มันก็เลยเกิดเป็นงาน
ให้เขาไปอยู่ในกับชีวิตได้ง่ายขึ้น
ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้นิยมนะเดี๋ยว
อ่า
เออ
นี้นิยมมากแบรนด์แบรนด์ต่างประเทศนะมันก็ใช้วิธีการนี้นะ
เออคอลแลบกันหลายอย่าง อ่า ครับ
ใช้ศิลปินกับผนวกกับ
อืม
อ่า
ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นงานนี้มันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าเป็น มันไม่ใช่เป็น Art Exhibition อย่างอย่างอย่างล้วนๆนะ
อ่า ครับ
มีการเดินแฟชั่น
อืม
มีดนตรี
อืมอย่างเงี้ยพี่มีอะไรน่าน่าสนใจกว่า exhibition ทั่วไปด้วยซ้ำนะมันดูมีชีวิตชีวาน่ะ
มีดีเจ อ่า ใช่ใช่ แล้ว ที่ที่ที่อยากจะเห็นคือนอกจากสิ่งของพวกภาพอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็น
ครับ
ผู้คนแต่งตัวมาสวยๆหล่อๆ
อืมอืมครับใช่ใช่ตอนนั้นสมัยก่อนนี่แข่งกันไหมแข่งความหล่อกัน
โอ้พอกินกันไม่ลงเลยนะ
นี่ พูดด้วยจริงๆเลยเนี่ยนะ
เขาเขาทีมเขาทีมหล่อ
เออเราเรามาเป็นทีม
ไอเรามองแบบ
แก๊งหล่อ
เรามาเป็นทีม
อ๋อ
เรา
เราเดินคนเดียวเราไม่รู้จะหล่อกับใครไง
นี่ หล่อคนเดียวหล่อคนเดียว
แต่แต่พี่ยศเขาเขาทรงนี้ ทรงนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะ
อ๋อฮะ
ทรงเนี้ยเขาแบบไม่อ้วนไม่ผอมไม่อะไรทรงนี้เลยเท่ๆอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อ่า อ่า
เราก็อยากจะหล่อแบบเขาอยาก
อ่
อ้วนนะ
จะหล่อเป็นกลุ่ม
า อ่า
เอ อ
เพื่อนไม่หล่อด้วย
ชมความหล่อ
วันนี้ไม่รู้ผมจะ
ชมความหล่อเนาะ
เกาะกลุ่มด้วยได้หรอไม่รู้นะเนี่ยความหล่อนี่แบบ
มาเลยโอ้ย
นี่ตกลงเราไม่ได้คุยเรื่องงานแล้วนะเราคุยเรื่องความหล่อ
พลุตก็หล่ออยู่แล้ว พลุตพลุตได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ต้องมีกันบ้างพี่ต้องอวยตัวเองกันบ้าง แต่วันนี้นี่คนคึกคักนะมามาจากหลายหลายกลุ่มไหมฮะพี่
เออ
หลายหลายกลุ่มนะหลายกลุ่มเนาะ
น่าจะอย่างนั้นเนาะ
ที่ที่
กลุ่มทั้งสายแฟชั่น
ที่รู้สึกดีคือสวยๆงามๆทั้งนั้น
อ่า
แต่ที่แน่ๆเพื่อนนะเพื่อนรุ่นนะมานะ
เสียดายนะตอนนี้ปิดเทอม เลยไม่มีเด็กๆวัยรุ่น
ใช่ ไม่มา
ใหม่ๆมา
ดีมากดีมาก
แต่ตอนสมัยพี่เรียนกับผมเรียนไม่มีนะแฟชั่นดีไซน์อย่างนี้นะ
มีไหม
มีมีมี
ไม่มีนะ มีเหรอ
มีแฟชั่นไม่มี
มีเป็นไม่ใช่ภาควิชาแต่ว่าเป็น
อ่าอ่า
พิเศษพิเศษ
วิชาพิเศษ
อ่าวิชาพิเศษแต่ว่าจะมีแบบว่าวันอาจารย์ศิลป์ก็จะมีเดินแบบเดินแฟชั่นกันน่ะ
อ๋อ
ในรุ่นเรามีไหม
วันโดยมากวันอาจารย์ศิลป์น่ะ
รุ่น
แต่แต่หมายถึงว่าเป็นภาควิชาจริงๆเขาเพิ่งมาเพิ่งมาเปิดนี่
ไอ้ก็มีนะเป็น เป็นเป็นงาน
อ่าภาควิชาจริงๆมันภายหลัง
อ่าอ่า
เพราะในตอนที่ผมเรียนผมยังเคยลงคอร์สไอ้แฟชั่นดีไซน์
ครับ
อ๋อ
อ่าโอ้วันนี้ได้มาเจอพี่ยีด้วยนางแบบระดับอินเตอร์นะฮะเลยชวนเข้ามาคุยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะ พามาดูว่าศิลปะกับแฟชั่นเนี่ยมันมีการ collab มีอะไรยังไงบ้างสำหรับพี่ยีคิดว่ายังไงบ้างฮะมาร่วมงานแล้วก็รู้สึกเห็นเห็นบรรยากาศงานเนี่ยเห็นงานพี่จวดไง
โอ้โฮเห็นบรรยากาศงานแล้ว จริง ๆ แล้วบรรยากาศอย่างงี้น่าสนุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทั้งดนตรี
ฮะ
แล้วก็จะมีงานเดินแฟชั่นโชว์ด้วย
อืม
ใช่ไหมคะจริง
ฮะฮะ
ๆ อะตามงานของ เอ่อ คุณจ๊วดมานะคะสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกชอบมาก
ครับ อืม อืม
แล้วก็ยังเคยคิดเลยว่า เฮ้ย ทำไมพี่เขาไม่ทำเสื้อสักที อะไรอย่างเงี้ยจน
อืม
เฮ้ย มาเห็น แล้วก็แบบ
ฮะ
คือวันเนี้ยได้โอกาสมาแบบเจอแบบเจอตัวเป็น ๆ ด้วย แล้วก็เดี๋ยวได้สัมผัสชิ้นงานด้วย
ฮะฮะ
อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมอืม
ตั้งใจมาเลยค่ะ
ครับ
ใช่
ศิลปินหล่อเท่มากๆนะ
โอ้โฮ เท่ค่ะเท่
อืมครับครับ มีมีอะไรอยากจะพูดบ้างไหมฮะพอผมพูดความเท่แล้วพี่เงียบไปเลยอ่ะ
โอ้รู้สึกแบบ มันเท่เหมือนที่เขาพูดนะ
เท่เหมือนที่เขาพูด <chuckles>
เออเออต้องยอมรับนะพี่นะมันเออเราเป็นอย่างเงี้ย
ยอมรับใช่เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในความเป็นจริง
อืมอืม ฮะฮะคือศิลปะเราเท่ด้วยเราเท่ด้วย ผนวกไปแฟชั่นด้วยเนี่ยมันมีความกลมกล่อมนะ
ใช่
ฮะ
มันเป็น harmony
อืมอืมอืม
ตอบรับซึ่งกันและกัน
ฮะฮะ
แต่เป็นเป็นเรื่องจริงนะว่ารสนิยม
ฮะ ฮะ
การแต่งตัวแล้วก็มุมมองของเรา
อืม
มัน มันมีผลกับงานของเรา
อืม
อย่างอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ครับ
ไม่เช่นนั้นเหมือนกับว่าเราทำอะไรแล้วมันโกหกโกหกตัวเองโกหกผู้อื่นยังไม่คนผู้อื่นเขายังไม่รู้เท่าไหร่แต่เรารู้เพราะฉะนั้นงานเราถ้า
อืมอืม อืม ครับ
ถ้าเราคิดว่างานตัวเราเท่งานเราก็ต้องเท่
อืม มันต้องสอดคล้องนะชีวิต
อืม
ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่อง
กันกับการงาน อวยกันเอง
อวยตัวเอง
อะ
อ่า
ขนาดนั้น
ฮะ ๆอือฮึ
ฮะ
แล้วแล้วพี่ยีแบบว่าได้ไปเดินแฟชั่นทั้งในระดับโลกและระดับ
No พี่ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
ไม่ไม่แบบมีมีความอินอินเตอร์เอางี้ดีกว่านะทำมีความเป็นอินเตอร์แต่ว่าแล้วก็ร่วมงานในระดับอินเตอร์บ้างแล้วก็ในไทยบ้างผ่าน
อา ๆค่ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การถ่ายแฟชั่นต่างๆพอเรารู้สึกยังไงกับการการทำงานกันครั้งนี้อะไรเงี้ยฮะโอ้มีเอาเอาศิลปะเอามาผสมผสานกับแฟชั่น
นี่ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันก็เขย่ารวมกัน มัน มันมันใช่ค่ะมันมัน
มามานานแล้วอืม
มัน มันดูแบบโอเคนะ เพราะว่ามันจะมีงาน เอ่อ รู้สึกว่าจะของคุณจ๊วดกับของคุณ
อ้อย
คุณอ้อยค่ะ
อ่า ครับ
ใช่ ยีว่าจริง ๆ อะศิลปะมัน มันก็อยู่รวม ๆ กันได้เนาะใช่ค่ะ
อืมอืม มันทำให้ผมมองดูว่ามันเป็นการขับเคลื่อนซึ่งกันและกันนะ
อือฮึ ค่ะ
ในแวดวงทางด้านจิตรกรรมมันก็ขับเคลื่อนด้วยตัวแวดล้อมทั้งดนตรีศิลปะอะไรมันมาผสมผสานกันได้
จริง ๆว่า ยีว่าทุกอย่างนะมัน มัน มันดูดูเป็นศิลปะได้หมดนะ
อืม
เหมือนกับจริง
อืม
ๆ การใช้ชีวิตก็เป็นศิลปะเหมือนกันอย่างหนึ่งถูกไหมคะใช่ยีว่ามัน
อ่าฮะ อืมอืม
มัน มันไปด้วยกันได้ พอมันเขย่ากันนี่ จริง ๆ แล้ว สอง คนนี้อะโอ้โฮแบบ
มันอร่อยนะมันอร่อยนะ
เออ
<laughs> พูดคำว่าอร่อยได้นะ
ต้องมาต้องมาเลยอะจริง
อืม
ๆ พอเห็น สอง คนนี้ก็จริง ถามว่ารู้จักคุณอ้อยกับคุณจ๊วดก่อนไหม ยีไม่เคยรู้จักเลยส่วนตัวนะ
อืม
ไม่รู้จักเลย
อืม
ใช่
เห็นงานก่อน
เห็นงานก่อนแล้วแบบต้องมา
อืม
จริง ๆ คุณต้องบอกไม่ ไม่คิดว่ายีจะมาวันนี้
อืม
ไม่มาวันนี้จะมาวันไหน ต้องมาวันนี้ถูกไหมคะเออ
เออ เมื่อกี้เดินมามาเจอพี่ยีก็โอ้ดีใจฮะโอ้มีเจอคนสวยอ่ะ
โอ้โฮ นี่เจอคุณพรุตแบบ <chuckles> ดีใจมากเลย เจอคุณพรุตเนี่ยดีใจมาก
อืม <laughs> ฮะ
ให้คุณยี
แล้วก็อืม
คุณยีเป็นที่รู้จักในในในสื่อในอะไร
อืม ฮะ ฮะ
อืมค่ะ
ในภาพของของความ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่
อืม
ค่ะ
อืม
ไหมฮะ
อือฮึ
ในในในลุคของความเป็นเท่
อืมอืม
อือฮึ
ครับ
ๆเป็นชิคเป็นครูเป็น
ครับ
อะไรที่
อ๋อ
แรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้ว ใช่ใช่ที่สำคัญคือเด็กๆหรือว่าในคนหนุ่มสาวหรือ
อืม
อืม
คนที่มีอายุ
อืมได้ทุกวัยนะพี่นะ
อ่าผมยังบอกเลยยกเป็นยกตัวอย่างให้กับคน
อืม
อื่นๆนะ
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยพูดกับให้น้องสาวฟังว่าเนี่ย
อ๋อขอบพระคุณ
อืม
เออเนี่ยมี
มากดีใจ
อืม
มีคนคนนึงเนี่ยลุกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในวัยนี้
ดู
อ๋อครับครับ
อืมค่ะ
เออเขายังทำได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะทำได้
ครับ
เห็นไหมคะ พอ พอได้มาคุยกันแบบนี้มันเหมือนส่งพลังใจให้กับกันและกันจริง
อืมอืม ใช่ใช่ครับอืม
ๆ ค่ะใช่เพราะจริง ๆ แล้วยี ยีก็ชอบงานของ ของพี่จ๊วดใช่
อืม
แล้ววันนี้มาเจอพี่จ๊วดพูดงี้ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้ เราก็รู้สึกว่า <tsk> เออ รู้สึกดี มันเหมือนส่งพลังให้กัน
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อืมครับ
โอ้ ดีใจๆ
อืม
เพราะคือคือถ้าหากวันนั้นเราจะมองว่าสังคมของศิลปะ
อืม
ความงามเนี่ยมันให้เราจิตใจเราแบบกลมกล่อมอ่อนโยน
อ่า อ่า อืม
ค่ะ
ไง
อ่า
แล้วมีความเอื้อต่อกัน
อือฮึ
อ่า
ไม่ว่าในมิติไหนในเรื่องการงานเรื่องความคิด
อืม
เรื่องการใช้ชีวิตใช่ไหมฮะ
ค่ะอะฮะ
แล้วผมสังเกตเห็นงานพี่จวดนี่ไปอยู่กับอ่าเขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยผมว่าอ่าในกระเป๋าแบรนด์เนม
อือฮึ
หรือว่าอ่าอะไรนะกระเบื้อง
สิ่งของเหลือใช้
อ่าอะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ในอะไรหลายๆอย่างมันมันเข้าไปอยู่ในชีวิตของผู้คนตรงนี้ผมว่ามองว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
อะไรพวกนั้น มันใกล้ชิดกับคนมากยิ่งขึ้นไง
อืมอืมมันทำให้งานศิลปะมียิ่งมีชีวิตมากขึ้นนะ
เพราะว่าในในในส่วนตัวนะในแง่ส่วนตัวว่าเราทำงานเนี่ยบางครั้งรูปเขียนที่มันอยู่ในแกลเลอรี่มันอยู่บนผนังเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
มันมีเส้นอะไรที่
อืมกำแพงบางๆ
อืม
อ่
กั้นอยู่
อือฮึๆอืม
ากั้นอยู่ว่า
ค่ะ
คนที่จะได้สัมผัสคนที่จะได้ใกล้ชิดเนี่ยมันมันก็มันม
อืม เป็นเฉพาะกลุ่มหน่อยแ
ี
อืม
ต่เสื้อผ้านี่มันเป็นอะไรที่
อ่า
ทุกคนเข้ามาได้ง่ายขึ้น
ใช่แล้วก็แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างอย่างนี้ได้ใส่เสื้อผ้าที่อ่ะอย่างที่เป็นเป็นลายของพี่จวดอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ ฮะ
แล้วเราเดินไปตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยคือยินมีความสุขมันอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนู้นก็ได้อะไรแบบนี้มันไม่ได้แบบอยู่เฉพาะในแกลเลอรี่อย่างเดียวอืม
อืมอืม อืมอืม อืม ครับ น่าภาคภูมิใจนะพี่งานตัวเองไปอยู่ในดีไซน์เสื้อผ้านะโอ้โห
อืม
ผมไม่อิจฉาเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยเขาถามอะไรอ่ะเขามีอะไรเขาจะเริ่มเปิดงานหรือยังแล้วเราเข้าไปดูก่อนไหมพี่
ครับ
อ๋อเขาเปิดแล้ว
พี่จวดแล้ว
เราตามแล้วล่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเรา
โอเคตามแล้ว
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ตามเขาไปดูที่ที่งานมาไปเลยพี่เราไปเราตามไปเลย งานนี้สนุกแน่ครับพี่ยี อืม
เราคิดไม่ถึง
ฮะ
โอเค
แต่ดีใจ
เอาไปต่อเลยพี่ต่อเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
แล้วมันจะเสียงดังไหมอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู
แล้วยีต้องเข้าไปไหมหรือยีรออยู่
แอบนั่งนั้น
อ่าเนี่ยอยู่ไปด้วยกันเลยพี่ไปด้วยกันเลยโอ้โหมาแต่ละ
ตรงนี้ก่อน ไปด้วย
ดาวเด่นอ่ะมาเจอพระเอกตลอดกาลของวงการศิลปะไทยเลยนะ มีแต่คนแวดล้อมอยากถ่ายรูปด้วย บรรยากาศสนุกมากเลยเมื่อกี้มีเดินแฟชั่นนะ โอ้มีทั้งแบบว่านางแบบอินเตอร์นางแบบแฟชั่นสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ มีแต่คนลุมล้อม ขอคุยด้วยอะพี่แบบโหเป็น
ดี
เออทำไม งานนี้ฮะยังไงเขาเชิญมา
ก็ รุ่นเดียวกัน
อ๋อฮะ จวดด้วย
เจอรุ่นเดียวกันเรียนแต่แต่เขาเขาเรียนเด็กผมเรียนจิตรกรรม
อ๋อ อ๋อฮะเมื่อกี้ว่าพี่เจอพี่ตันเหมือนกัน
แต่รุ่นเดียวกันเขา เขาก็เอามาอ่าเชิญมาก็มาซะหน่อย
อ่าฮะ อ๋อนึกว่าวันนี้ต้องมาเดินแบบด้วย
โอ้โหไม่ แฟนเจอก็ชวนก็
อ๋อครับครับดีครับรู้สึก
ลองลองมาดูออกออกออกจากบ้านบ้างบ้านไกลเหลือเกิน
อ่า มาเจอผู้คนนะ
ใช่
เจอเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
เป็นไงพี่รู้สึกงานพี่จวดเขาไปอยู่ใน
ยังไม่ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
เนี่ยเขาไปอยู่ในแบบ งานศิลปะไปอยู่ในเสื้อผ้าอยู่แบบอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างพี่ครับ
อ่า ก็
ฮะ
มัน มันอยู่มามาตลอดอยู่แล้ว
เนี่ยมีแต่คน มีแต่คนทักทายเนี่ยแฟนคลับเพียบเลยเนี่ยเอาโอเคเรียบร้อยพี่เขาแฟนคลับเยอะแต่ในคนแบบมีแขกทั้งนั้นเลยอ่ะ เราว่าไงดีว่า เราสัมภาษณ์ใครดีพี่เอาก่อนพี่
ไม่เอา
สัมภาษณ์เลยเนี่ยมาเป็นไงภาคภูมิใจอะไรกับ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งเลย
สามีบ้างเนี่ยเอาเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องพูดออกหน่อยเนี่ยสามีได้งานออกมาอยู่ร่วมกับเสื้อผ้าอะไรเป็นไงแบบว่าไปวาดบนบนของใช้ต่างๆอะไรเงี้ยบางทีอ่ะพูดหน่อยสิ มาแล้วไม่เป็นไรพูดไปด้วยถ่ายไปด้วย คิดยังไงอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคิดคิดยังไงกับพี่
ดีใจไหมอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
ดี ดีใจสิพี่
อ่าแล้วงานศิลปะมาอยู่ในแวดวงแบบนี้
แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าพี่อ้อยจะ เลือกให้พี่จวนมา collab ด้วย
อ่า
ไม่น่าเชื่อว่าพี่ พี่อ้อยจะชอบงานพี่จวนแล้วก็
อืม
ก็อยู่กับพี่จวนมาตั้งตั้งนานก็ไม่นึกว่าแกก็ทำงานแกไม่เรื่อยๆไม่เคยออกตัวอะไรพี่แต่มี
อืม อ่าอ่า อ่าฮะเป็นแรงผลักดันไงเราเป็นแรงผลักดันใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ใช่ดิแบบ
พี่จวนไม่เคยพี่จวนฮะ
ไม่หมายถึงว่าเป็นตัวช่วยเสริมอาโปรโมทหรืออะไรต่างๆนะใน Facebook ในอะไรเราเพราะพี่รู้จักจากข่าวจากพลอยเนี่ย
ก็ด้วยนะพี่ ก็
พลอยเนี่ยอ่า
ก็ด้วยนะพี่แต่คือ
อ่า
ก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวันอะไรไม่มีอะไรคือพี่โจก็ทำของแกก็แกก็แกเอาจริงจริงๆพี่ไม่ได้
อืม อืม อืมอ่าอ่า
ก็คือที่ ที่โปรโมทไม่ใช่ว่าเอาพูดจริงนะพี่
อ่าอ่า
ไม่ใช่เพราะอวด
อ่าอ่าอ่า
ทำมาหากินพี่
อวดเถอะอวดไป เป็นไรไป
ฮะ
ของดีต้องอวดอ่ะ ต่อต่อ
ก็
แต่พอได้ได้ concept จากอันเนี้ยพี่โจ๊ตทำงานที่ที่อยู่บ้านที่บ้านยังไงบ้างที่กระบี่ใช่ไหม
ใช่พี่
อ่าแล้วต้องต้องทำอะไรที่บ้านบ้างอ่ะต้องบอกเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้จริง
ทำทำ
ๆทำอะไรวาดรูปอะไรยังไงต้องคิดธีมอะไรยังไงบ้าง
ที่ปอยเห็นนะพี่เอาเอาที่ปอยรู้สึกนะ
อ่า อ่า
เวลาแกวาดอ่ะแกจะแบบบางทีแกก็เบื่อไม่วาดเสร็จไม่เสร็จปอไม่รู้ไง
อืมอืมอืม
บางทีปอคิดว่าเขาเสร็จแต่เขาบอกเขาไม่เสร็จเขาก็ไปปั้นปั้นนู่นปั้นนี่เล่นเอาขยงขยะมาเขียนนู่นนี่นั่นเล่นๆเลยอะพี่อย่างที่ปอยโพสนั่นแหละ
อ่า อ่า อ๋ อ อืม อ่า อ่าอ่า
จริงๆแกก็ไม่ขาย
อืม
แกก็เอานู่นเอานี่มาทำของแกเล่นๆอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแกต้องคิดอะไรใหม่กับการที่ต้องมาทำงานชุดนี้ไหมหรือว่าคือทำเอารูปวาดที่มีอยู่เอามาทำหรือมันมีอะไรพิเศษ กว่าเดิมไหม
ไม่มีอะไรพี่
อ๋อก็คือเอางานที่มีอยู่พี่อ้อยเป็นคนมาเลือกคัดสรรไหมหรือไง
ไม่ไม่มี แกทำเพิ่มด้วยพี่
อ่า
แกทำเพิ่มแล้วพี่อ้อยอ่ะพี่อ้อยแกส่งสูตรมาให้ที่กระบี่มาให้พี่จวดเพนแล้วแกก็สูตรที่พี่
อืม อืมอืม
พี่นกใส่อ่ะ
ครับ
พี่อ้อยส่งมา
อืมอืม
แล้วทีนี้พี่นกเขาเห็นเขาเห็นพี่อ้อยโพสหรืออะไรปอก็ไม่ทราบนะ
อ่า อ่าฮะ
แกขอขอ F
อ๋อ
ในคอมเมนต์อ่ะ
อ๋อฮะอืม
แล้วทีนี้ปอก็ไม่รู้ว่าพี่เขาซื้อ
อืม
แล้วปอก็ไปเห็นในไอจี
ครับ
อ้าวไปแล้ว
ครับ
อันนั้นมันก็ภูมิใจนะพี่ไม่คิดว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า งานมันส่งต่อกับสื่ออื่นบ้างไม่ใช่แบบเป็นงานจิตรกรรมอย่างเดียวมีมีเข้าไปอยู่แบบเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันได้อ่ะ
ไม่พี่ ใช่พี่จัวเขียนเขียนหมดเลยพี่บางทีบางรูปบางรูปแกก็เอาจากในเฟรมอ่ะ
ใช่ไหม อืมอืม ครับ
ไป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 พิมพ์เป็นเหมือนแบบเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แบบเนี้ยบางอันก็เขียนสดอย่างของพี่พี่ พี่น้องก็เขียนสด
ครับอืม
ค่ะพี่พี่
เพ้นจริงบ้างอะไร
พี่บีเข้าไปอยู่ในไลฟ์สดเลย <laughs> ยังไม่ได้
อ๋อ ถ่ายไปถ่ายไปด้วย อืม
ยังไม่เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
เออเออ
<laughs> พอละ
รู้สึกพี่จวด มีชีวิตชีวาไหมเนี่ยมาเจอเพื่อนเก่าๆมาเจออะไรเงี้ยดูรู้สึกรู้สึกดีนะ
พี่มีชีวิตชีวาอยู่กับอยู่กว่าอยู่กับบีเยอะพี่
เออ อยู่ที่นั่นคงแบบว่านิ่งๆอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่มี
อยู่ในถ้ำส่วนตัว
ก็ตามเหมือนอย่างนั้นนะพี่
อ่าฮะเป็นฤาษีในถ้ำหรือเปล่า
ใช่แกไม่ค่อยออกมา
<laughs> อ่านี่รู้สึกว่าเมื่อกี้เจอก็คุยกันไปสักพักหนึ่งก็รู้สึก
มา เนี่ยมาเจอเจอพี่นั่นแหละเจอพี่พี่หลายๆคนนะพี่
ได้คุยได้อะไรเนี้ยอืม อืมฮึ
เขาก็เลยเหมือนก็
มี energy มีพลังที่อยากจะคุย
ถ้ามีคนมีคนมาชมงานนะพี่มันก็เหมือนมีกำลังใจให้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแกก็คุยแกรู้สึกแกมีความสุขนะได้ออกมา
ใช่
แล้วงานมันได้รับใช้ผู้คนอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย ได้เจอเพื่อน โอเค
ร้อนมาก
มีอะไรอีกไหม ชุดนี้เท่มากนะ อยากได้บ้างอ่ะ
พี่ปอร้อนไม่พี่ปอใส่มา
เออ
ภรรยาศิลปินไม่เท่ได้ไง
เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
เออ อือฮึ
จริงๆมันต้องถอดกางเกงออก
อ๋อเหรอไม่หรอกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีแล้ว
มาซ้อนมอไซค์มา
มีความแตกต่าง
พอซ้อนมอไซค์มา
มีความแตกต่างผมมาจากกระบี่ด้วยนะใช่ไหม
แล้วกระโปรง กระโปรงปอก็ซื้อมา
อืม อ่า
ซื้อมาตัวละร้อย
อืม
ใช่ไหม
แล้วมาให้พี่จวดเพ้น
โอ้โห ไอ้สุดยอดเลย
มาแล้วมาแล้ว artist มาแล้ว
ฮะ
artist
มา
คือต้องอย่ายีเบอร์อย่าอยู่ข้างใน
โดน อ่า
เนี่ย
โดนโดนเมาส์ไปแล้วนะพี่
นี่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ ArtWork Art
เจอ ลูกอาจารย์อิทธิพล
ฮะ
เท่อะเท่
โอ้โหพี่บีก็เท่อย่างเท่เลยอะ
อย่างเท่เพิ่ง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 ได้มาเสื้อ
ไปไป ได้จากไหนมาเนี่ยชุดเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มา
เดินไปเดินมาก็ได้
เหรอโอ้โห
ครับผม เดี๋ยวจะ
นี่แหละเยี่ยมเลยต้องมีต้องมีตัวพี่
เออ
อยู่ในไลฟ์สดตั้งนาน
อ่าฮะ
พี่จวดนี่เป็นเพื่อนเด็กแต่ผมโบราณแต่รุ่นเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
เรียนเรียนเรียนเข้ามาพร้อมๆกันอ่า
อ๋อครับครับ
เขาเขาคือผู้ชักนำให้ผมมากลับมาที่นี่
อ๋อ
อ๋อคือพี่จวดก็หายไปไปอยู่กระบี่
โอ้โห อ่า อืมฮึ
แล้วผมไปเจอพี่จวดตอนที่ผมไปจัดงานให้อาจารย์ชาวลิต
ครับอืม
ช่วงนั้นพี่จวดก็ได้ทำงานเบียนนาเล่กับกับทางกระบี่
อ๋อ โอ้ฮะเป็นผู้เปิดโอกาสนี่เองนะเนี่ย
อ่า เราก็ชวนพี่จวดมาที่
ใช่ใช่
อืม
ที่แมงโก้
ครับ
ครั้งแรกที่ลงนะอ่า
ลงลง
อืมครับครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มามามาทุกๆมาเรื่อยๆเลยใช่
มาเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยอืมคนเลยได้เห็นพบงาน
ไปไปเยี่ยมบ้านด้วยไปเยี่ยมบ้าน
อืม อืมครับ
<laughs> มาโซโล่ครั้งแรกที่ที่ลงแล้วก็อันนั้นเราเป็นงานแรกที่
ฮะ เปิดตัว
น้องเซนเป็นคนเป็น curate
อ่าเป็นผู้ curator
อ่า
ครั้งแรก
อืม
เซนน้องเซนที่ตอนนี้
อ่าฮะ
Add Art to the Wall อะไรเนี่ย
ครับครับอืม
เธอก็ดังไปแล้วตอนนี้
ครับครับ
เป็นการเปิดตัวไง
เปิดตัว
ไม่
อืม
เปิดตัว artist ด้วยเปิดตัว
งั้นเรา
นะฮะ
ไม่งั้นเราก็
curator ด้วย
ยังอยู่แบบโง่ที่นั่น
ฮะ อ่า
ครับ
อืม
มีอะไรก็
บางทีศิลปินก็ต้อง
อืม
หาคนเป็นผู้จัดการผลักดันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
อืม
สำคัญเลย
คือ แล้วเจออีกทีตอนที่จวดเข้ามา paint ผนังที่ร้านของอ้อยอ่ะ
ฮะ อ่าฮะ
อ้อยนี่ก็รุ่นเดียวกันอ้อยอินทิรา
อ๋อครับ
ชื่อเดอะเคหาตอนนี้มันมันมันปิดไปละเสียดายมากอืม
อืม ครับครับอืม
ก็ได้เจอตรงนั้นด้วย
ฮะ
แล้วก็น่าจะเป็นที่มาของวันนี้ที่เขาเอามางาน art
ใช่
มา collab กับแฟชั่นโชว์เพราะอ้อยก็เป็นดีไซเนอร์
ฮะ ครับ
Just Found ใช่ไหม
อื มครับอืม
อืม
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะพี่นะ
ผมว่า ครับครับเพราะว่าศิลปะมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันอ่ะมันควรจะไปได้ทุกทุกทุกอย่างนะ
อืม เออ ใช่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 
ผมจัดงานที่ Urban Collectible อ่ะพี่จวดก็ไป
ครับ เพนนั่งเพนเอ่อ
paint บน กระเป๋าหลุยส์วิตตองของรุ่นพี่อีกคนหนึ่งอ่าก็เป็นเด็ก
อ๋อ อ๋อครับครับ ครับ
สนุกสนานครับเราเจอกัน
อืมโอ้เยี่ยมเลยมีความสุขมากเลยบรรยากาศ happy มาก
ครับศิลปะแล้วเรากลับมาเจอกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็น
ดีมากเลย
ใช่ใช่
กิจกรรมสร้างพันธมิตรนะ
อืม
ดีนะพี่ดีใจด้วยนะครับ มีอะไรอยากจะพูดอีกไหมเมื่อกี้สัมภาษณ์เลยคร่าวๆแล้ว
อ่า
เริ่มเปิดงานหรือยังเห็น
นี่นี่เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเขาจะมีเดินเมื่อกี้เดินซ้อม
อ๋อ อ๋อเดินซ้อมอืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งเดินจริงเดินจริง
เดี๋ยวจะมีเดินแบบว่า เดินจริงแล้วใส่ชุดของพี่ใช่ไหมอืม
อ่าก็เป็นเป็นทางการมากมากขึ้นหน่อยหนึ่งครับอ่า
ครับครับ สัมภาษณ์ก่อนว่าเดี๋ยวกลัวแบบเปิดงานแล้วชุลมุนกันไง
อ่า
ได้ได้คุยกันน้อยอะไรเงี้ย
ได้ ก็ มันเหมือนได้กลับบ้านอ่ะหลังจากเรามาเจอดอกไม้เยอะแยะความงามนะทั้งผู้คนทั้งอะไรต่ออะไรเออ
อ่า เจอเพื่อนเจอพื้นที่เก่าๆนะ อืม ครับ
แล้วรู้สึก ดีใจ
มีมี energy เพิ่มขึ้นจะไปสร้างงานต่อไหม
อืม ใช่แน่นอน
นะอืมสำคัญเลย
นะ
ครับ
ผมว่าพวกเราทุกคนนั่นแหละที่ทำงานศิลปะได้พบปะพูดคุยเจอเจออะไรกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ครับ อืมอืม
บางครั้งแรงบันดาลใจที่เราได้รับมาจากคนที่พูด
อ่า ครับ
คนที่คิดเห็นชี้แนะเนี่ยมันช่วยส่งผลให้เรา
อืม ครับ
เอ่อ มีไฟมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ครับครับอืม
ครับ
ดีดีครับพี่
บางทีก็ได้แนวคิดได้อะไรมาเนาะ
อืมครับครับโอ้โหเยี่ยมเลยนะดูศิลปิน
อืมอืม
ผมรู้สึกว่าศิลปินมีพลังในการสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยมันแล้วว่าพี่จวดนี่อยู่กระบี่ด้วย คือมันแบบว่าบางทีก็ไกลจาก จุดสน เหมือนอยู่ที่
คือ
เหมือนอยู่ที่กระบี่อาจจะ
คือผมอ่ะเคยไปเยี่ยมสตูดิโอแล้วก็ไป
ไกลห่างกันหน่อยพี่
เดินเก็บของที่แบบ
อืม
พวกขยะ
อ่าอ่าครับ
ริมทะเลอันนั้นอ่ะพี่จวดเอามาสร้างงานไม่ว่าจะเป็นหินหรือว่า
ครับ อืม อ่า ตรงนี้อ๋อครับ
ขอนไม้อย่างเงี้ยพี่จวดเขาทำทำงานจากพวกนั้นแล้วก็โดยโดยเฉพาะ
ตรงนี้นี่สำคัญนะพี่นะ
แกไปไหนแกนั่งนั่งรอแกก็เขียนบนกระดาษอะถ้วยกาแฟ
อืมอืมอืม อืมอืมครับ
หรือกระดาษอะไรแล้วแกเขียนเป็นงานได้หมดเลย
โอ้โห อืม
ทุกอย่างแบบแบบนั่น
สุดยอดเลยนะอืม
เออ นึกถึงอีกคนหนึ่งอะที่
นี่มีนิสัยศิลปะนะในการทำงานศิลปะตลอดเวลา
ใช่เหมือนกับเหมือนกับอีกบ้านหนึ่งอะบ้านบ้านบ้านโลเลก็เหมือนกันนะ
อ๋อครับ
ไปไหนมันก็
อืมโอ้โห
drawing แบบเป็นงานเป็นงานหมดเลยอีกหน่อยลูกก็ต้องส่งต่อให้ลูกให้เป็น
นะอืมอ่า อ่าพี่พี่ยังไงบ้าง คิดว่าจะมีอะไรต่อต่อเนื่องจากนี้ไหม
ก็คิดว่า มันอาจ ยังตอบไม่ได้แต่คิดว่าก็คงจะมีนะฮะเพราะเป็นแรงส่งส่งต่อให้
อ่า อืมอืม ก็คือ ทำเราทำไปเรื่อยๆอ่ะ
เอ่อคือถ้าไม่ใช่ผมก็เป็นคนอื่นใช่ไหมฮะเพราะการจัดงานหรือการทำงานนี่มันก็มี
อืม
มีอะไรทิศทางที่ที่ขยายออกไป
แตกต่างไปอ่า
กว้างออกไป
อืม
ด้วยมุมคิด
อืม
แง่มุมของต่างๆของแต่ละศิลปินใช่ไหมฮะ
อืม อ่า อ่า
อืมนั่นก็อ่านนะ
อืมอืมจะจะปิดแล้ว
อ่า
ก็ คิดว่างานอย่างเงี้ยไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวที่จะได้รับประโยชน์จากนั้น
ครับ
คนที่มาชมคนที่มานั้นอาจจะได้เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงขับเคลื่อนให้ให้
อืม อืม ครับ
ศิลปะบ้านเรามันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ
เท่านั้นแหละฮะ
เดี๋ยวก่อนภูเก็ตเป็นเล่ก็ต้องก็ต้องไปแจมด้วยแหละเพราะว่าต้องเรียกไปแจมด้วยแหละ
อ่า อืมอืม
หรือไม่ไม่ไปเดี๋ยวผมไม่หาอะไรทำให้เออไม่ต้องห่วงผม
<laughs> เยี่ยมเลยพี่โอ้โหขอบคุณพี่บีพี่
โปรเจกต์เยอะโปรเจกต์เยอะ
พี่จวดมากครับยินดีมากเลย
ขอบคุณครับ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอังอื่นอีกเนาะ
ขอบคุณนะเบิร์ก
อืม เป็นไงบ้างพี่มางานพี่จวด รุ่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
จริงๆทั้งสองคนเลยมางานอ้อยด้วย
อ๋อ
อ้อยจวด
อ่า
จวดไม่รู้รุ่นเดียวกันป่ะครับแต่ได้ข่าวว่าเขาน่าจะอายุมากอยู่
อ่า อืมอืมอืมพี่อายุน้อย
แต่ว่าอ้อยอ้อยอ้อยเขา เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะพอดี ไป ทำอะไรร่วมกันช่วงนี้
อ๋อครับ
ในโครงการซอฟต์พาวเวอร์ก็เลยอ่ะ
อ๋อครับครับ
ชวนมาก็นานๆนานๆเขาจะแสดงงานทีหลังจากที่ออกจาก
อืม อืม
Just Style อะไรเงี้ย
อ๋อครับครับอืมแวดวง เปลี่ยนไปนะพี่แวดวงแฟชั่นเนี่ยในยุคปัจจุบันกับสมัยก่อนที่พี่ทำอยู่เรื่อยๆตอนเนี้ย
เปลี่ยนไปนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์แหละออนไลน์แม่งทำทุกอย่างเปลี่ยนฉะนั้นบางที
อืม อ่า
exhibition หรือแม้แต่วงการศิลปะเองอะ exhibition หรือโชว์หรือการเขาเรียกอะไรโปรโมท
อืม อืม อืมอืม
แบรนด์หรืออะไรทั้งอย่างมันมันไม่จำเป็นต้องจัดงานก็ได้อะ
ครับ อืมอืม
มันก็เหมือน เปลี่ยนไปพอสมควรฉะนั้นงาน
อืม
จัด ทีนึงมันก็เลย
อืมมีคนสนใจเยอะนะอืม
สนใจน่าสนใจเพราะว่ามันเหมือนสัมผัสได้เรายิ่งเราเป็นคนรุ่น
อืม ครับ
รุ่นที่เกิดเออ <laughs> ถูกต้อง
อนาล็อก อืม
รุ่นอนาล็อก
อืม
ถูกต้องต้องการเห็นต้องการสัมผัส
อ่า แต่ผมว่ากลิ่นอายมันมีความสนุกมากกว่านะมากกว่าออนไลน์อ่าอ่า
มากกว่ามากกว่าจอ มันได้พบปะกันน่ะ นะดีกว่าดีกว่านั่งกินข้าวอยู่บ้านแล้วเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยมันคนละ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 มิติอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ แห้งแล้งไปหน่อยนะอย่างนั้นนะอืม
ถามว่ามัน ในออนไลน์มันดีอย่างคือมันเร็วมันด่วนแล้วไม่ต้องแต่งตัวมาอย่างนี้มันก็อาจลำบากต้องเตรียมตัวต้องเดินทาง
อ่าอ่า อ่า ครับ
สองชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่พอพอมาเจอกับ
อ่า อ่า
บรรยากาศมันก็แม่งคนละเรื่องอ่ะ
ครับแล้วอย่างในในในต่างประเทศเนี่ยเขามีเอาศิลปะไป อยู่ในเสื้อผ้าอะไร
โอ้ผมว่านานละ
แบบเนี้ยเยอะนะนานแล้วเนาะในประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นนะ
นานแล้วนานแล้ว เราตาม เรา
อืม พี่คิดว่าไงแบบว่าพอเป็นการเริ่มอ่า
อย่างงานผมก็มีไงอ๋อไม่ได้ไปไปป่ะงานผมงานผมก็ก็มีมีแฟชั่นโชว์เอ่อมีเสื้อผ้าผสม
อ่าผมเห็นแต่ในออนไลน์ตอนนี้ไม่ได้ไปอืม อ่า เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะ
แต่นั้นมันงานผมเองไงทำทั้งสองอย่าง
ครับ อืม
เพราะว่าผมทำทั้งสอง
ทั้งสองอยู่คู่ขนานกันนะ
หมวกอยู่แล้ว แต่อันนี้เหมือนเอาเพื่อน
ครับ
เอาเพื่อนรุ่นเดียวกันมาแบบ
อ่าฮะอ๋อครับครับ
มา collaborate กันก็สนุกสวัสดีครับก็อีกแบบหนึ่ง
อืม อืม อ่า
เราเป็นคนรู้จักกันนั้นรุ่นรุ่นกันอ่ะจวดจวดนี่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นเรียนรุ่นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าได้ข่าวว่าอายุเขาเยอะกว่าผมด้วย
อืม อ่า อ๋อ อ่า พี่แต่แวดวงเอ่ออื่นๆแฟชั่นเนี่ยแตกต่างกับแวดวง fine art เยอะนะพี่แบบแวดวงเราบางทีแบบว่ายังไม่มีแวดวงอื่นเข้ามา แบบว่าเข้ามาทำงานร่วมด้วยมากนะ
จริงๆ art เนี่ยแวดวง art เนี่ย เข้าไปเสือกเขาทุกวงการนะจริงๆนะแต่
อืมอืมฮะ
ส่วนมากจะวงการอื่นมามามาใช้อ่ะ
ครับ
มาใช้ประโยชน์มาชักชวนหรือชวนให้
อืม อืม
collab กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทั้งนั้นอ่ะก็ street art ก็ก็ใช่อ่ะหรือ character art ก็ใช่อ่ะ
อืม ครับ
คือศิลปะทุกยุคทุกสมัยมันเหมือนเป็น
อืม
ตัวช่วยอ่ะ
ฮะ
เพื่อให้ อะไรอ่ะสินค้านั้นหรือเพื่อให้วงการอื่นที่เข้ามา
อืม ฮะ
มามาหยิบไปใช้ดู
ฮะ มีมูลค่ามากขึ้น
เจ๋งว่ะ ดูเจ๋งว่ะ
อ่า
<laughs> ดูเก๋าว่ะ
อ่า
ดูแบบมีอะไรว่ะดูมีแนวความคิดดูฉลาดดูอะไร
อืม อืม อืมครับ
พวกแบบ
อาจจะมี
ไม่ค่อยผมว่าอุปนิสัยมันมัน
นิสัยอย่างเงี้ยนิสัยนะนิสัยแบบว่าชอบ
อุปนิสัยปัจเจกที่เขาชอบใช้คำกัน
เออ แต่ถ้าใครจะเอาเราไปใช้ได้เราเรายินดีครับขอบคุณมากเลยพี่
ยินดี อ่ายินดีครับ
ได้เนื้อหาเยอะแยะเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ไปครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
คักนะครับพี่
ค่ะ
อ่าพี่อ้อยเป็นดีไซเนอร์ในการทำงานครั้งนี้ใช่ไหมเป็นคนคิด
ใช่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แล้วก็เออเราก็อยากจะสนับสนุน
อ่า
local ของเราเนาะแบบพี่จวดมันงานเจ๋งมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเราเอามาทำเสื้อ
อืมครับ ฮะ ฮะครับ อืม
ก็ก็น่าจะดีเพราะว่า
อ่า
หลายๆประเทศเขาก็เอา artist มา co-artist กันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยคิดว่า
ใช่ใช่ฮะครับ อืม มีคนทำไมโดยมากในแฟชั่นในประเทศไทยไม่ค่อยเอาศิลปะเข้าไปเชื่อมโยงสักเท่าไหร่ที่เขาที่เห็นมองนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าพี่ก็ไม่สนใจเขาอะแต่พี่คิดว่าพี่มองเห็นน่ะ
อ่า
ว่าว่าหนึ่งจวดมีศักยภาพ
ครับ
เขาเป็น artist แบบเจ๋งมากเราก็เราชอบลายเส้นอะไรเขาแล้วก็
อืม สไตล์ในงานของเขา
พอเห็นรูปเขาเราก็เลย มันมันมันเกิด
inspire
inspire ว่ามันอยู่บนเสื้อเรามันน่าจะสวย
อืมฮะฮะ
ค่ะก็เลยเลยคิดว่าเลือกเขาจริงๆเรามี
ครับ
artist เยอะและหนึ่งเป็นเพื่อนด้วย
อ่า ครับ
เรียนเรียนรุ่นเดียวกัน
เรียนรุ่นเดียวกันอืม
คือพูดกันง่ายเข้าใจกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออฮะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าแล้วทำไมถึงมาจัดที่นี่ฮะที่ศิลปากร
ที่นี่คือเราเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่
ครับ
ภาควิชาออกแบบเครื่องแต่งกายที่มัณฑนศิลป์อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม ครับอืม
และทีนี้เอ่อก็เป็นอะไรมันก็เป็นเกี่ยวกับ art นะเนาะแล้วก็เกี่ยวกับแฟชั่นด้วย
ครับ ฮะ
คณะมัณฑนศิลป์มีทั้งแบบ
อืม
เอ่อที่เป็น
นิเทศอ่า
นิเทศมีเอ่อประยุกต์ที่เป็น fine art เป็น
ทั้ง อืม ออกแบบเอ่อ
แฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะจิวเวลรี่ต่าง
แล้ว
ๆแล้วสุดแต่ว่ามันจะได้แบบว่าให้เด็ก
เพราะว่ามัน ค่ะ
ที่เรียนเนี่ยได้เห็นของจริงด้วยในการพอทำงานออกมาจะได้เห็น
ใช่ใช่ ใช่คือมันทำได้หลายรูปแบบ
เขาเลยคิดว่า อืม
แฟชั่นไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
หรือว่า artist ศิลปินไม่จำเป็นต้องวาดอยู่ในเฟรมไง
อืม อืม
มันอยู่ได้หมด
อ่าแล้วมันออกมาเป็นรูปธรรมที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วคิดว่าจะมีโปรเจกต์อย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
เราเราชอบ co กับศิลปินเนอะปะ
ครับ
ศิลปินไม่ว่าจะเป็นเนี่ย music เนี่ย
ครับ
นักดนตรีนักร้องอ่ะมันคือระดับต่อไปที่เราคิดว่าเราจะ
อืม อืม
co กับพวกนักร้องนักดนตรี
อืม ครับ
ก็ก็น่าสนใจอยู่
อืม อ่าดีนะศิลปะมันก็จะได้หล่อหลอมกันนะทุกนะครับครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ